กับผมนักเรียนนายร้อย Thanarat ทองอินทร์ ชั้นปีที่ 3 ตอน วท.1 เลขที่ 30 ครับ การเข้าตีของหมวดปืนเล็ก หมวดแถวหน้ากระดาน ปฏิบัติ
ปฏิบัติ ปฏิบัติ
ปัง ยิง ยิง หมวดหนึ่ง ตะลุมบอล ติดตาม เปลี่ยนสองศูนย์ ปึ๊บ ปึ๊บ หมวดหนึ่ง เรียบร้อย ลุมบอล
ลุมบอล
ที่หมาย
หมาย หมาย
ความมั่นคง
ความมั่นคง
ส่วนขยาย
ทวน บอกมันทวน ทวน
ให้ลูกหมู่ปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ส่วนขยายเหตุ
ยามคอยเหตุ
หนึ่ง ขยายเหตุ
ส่งยามคอยเหตุ
ยามคอยเหตุ
ไป
สอง ตรวจการยิง
อีกคนนึง คนนึง อีกคนนึง อีกคนนึง
สอง ส่งจุดตรวจค้น
สอง ส่งจุดตรวจค้น
สาม ส่งจุดจับกุมเชลย
สาม ส่งจุดจับกุมเชลย
สี่ วางจุดการยิง
สี่ วางจุดการยิง
ห้า มอบเขตการยิง
ห้า มอบเขตการยิง
หก ขุดหลุมบุคคล
หก ขุดหลุมบุคคล
เสริมความมั่นคง เรียบร้อย
จัดระเบียบใหม่ หนึ่งสำรวจกำลังพล
คน
สองจัดคนทดแทนตำแหน่งสำคัญ
จากคนทดแทนตำแหน่งสำคัญ
สามส่งกลับผู้บาดเจ็บ
กับผู้บาดเจ็บ
สี่เฉลี่ยกระสุน
กระสุน
ห้ารายงานผลการปฏิบัติ
จัดระเบียบใหม่เรียบร้อย
สั่งการจากเสือดำเปลี่ยน
จากสิงโตเปลี่ยน
เสือดำขอรายงานผลการปฏิบัติดังนี้ เสือดำเข้ายึดที่หมายกอและเสริมความมั่นคงเรียบร้อย เมื่อ 01 1600 มิย66ข้าศึกเสียชีวิต 6 นาย 4 นายหลบหนีไปได้ ทาง 12 นาฬิกาจับกุมเชลยศึกได้ 1 นาย สามารถยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ได้ดังนี้ ปืนเล็กยาว AK-47 1 กระบอก ปืนกล RPG 1 กระบอก กระสุนจำนวนมาก ฝ่ายเรากำลังพลปลอดภัยขอเบิกกระสุนเพียง เต็มดังนี้ กระสุน M855 จำนวน 11 อัตรากระสุนมูลฐาน กระสุน M203 จำนวน 2 อัตรากระสุนมูลฐานกำลังพลขวัญและกำลังใจดี ปฏิบัติภารกิจต่อไป ได้เมื่อสั่งเปลี่ยน
จากสิงโตทราบเปลี่ยน